นี่ไหมคะอ้าวว่างๆเซ็นว่างๆค่ะลูก เซ็นตรงนี้นะคะอ้าวโอเค
น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เซ็นปกนะคะ อันนี้เซ็น
คิวต่อไปครับคิวต่อไปครับ
ปึ๊บ
คิวต่อไปครับผู้ที่ขอลายเซ็นคิวต่อไปครับเชิญตรงนี้เลยครับ
เอาแม่ไปออกแม่
วันใหม่เอ อุ้ยดาวได้ดาวคนนี้ได้ดาว ได้ดาวใช่ไหมคะ
ได้ดาวไหมคะ อันนี้ดาวไหมคะ
ดาวเชิญออกเลยค่ะขอบคุณนะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เลยค่ะลูก นะคะ
วันใหม่หนูตั้งใจค่ะ วันใหม่ตั้งใจของเมื่อวานนี้ วันใหม่เร็วเร็วหนูเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะรอ
วันใหม่ตั้งใจเซ็น
วันใหม่ต้องเติมหมึกหน่อยปะคะหมึกหมดยังเอ่ย
ตรงนี้ค่ะลูก ขยับไปข้างหน้าดีกว่าค่ะ ข้างหน้ายังมีนะคะ
ตรงนี้นะคะ
เติมหมึกค่ะเติมหมึกปึ๊บเซ็นตรงนี้นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บวงกลมจุดจุด โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ท่านต่อไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ โมยขาเซ็นให้พี่เจมส์ค่ะแม่เล่มที่5แล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
เล่มที่ 5แล้วนะคะวันใหม่เล่มนี้
อันนี้ เล่มที่ 5แล้วโมย
วงกลมวงกลม
เซ็นให้พี่เจมส์ค่ะ
โอ้
เซ็นให้พี่เจมส์นะคะ
จำได้ด้วย
อ๋อให้พี่เจมส์
ให้พี่เจมส์ค่ะ
ให้พี่เจมส์
จุดจุดยังคะจุด
โมยยิ้มให้กล้องหน่อย
โอ้ แม่ถ่ายไม่ทันเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายไม่ทัน เก่งมาก
ใครเป็น VO ให้นะ
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ คืออะไรอะคืองานอะไร